ช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดนะคะมีนาจนถึงตอนนี้นะคะตุลาคม น่าจะประมาณแปดเดือนถึงเก้าเกือบเก้าเดือนนะคะเป็นช่วงเวลาที่นัตตี้เองเจอมรสุมในชีวิตค่อนข้างเยอะมากนะคะในการเจอมรสุมชีวิตเยอะเนี่ยเรา มนุษย์นะคะทุกคนเราพยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยกำลังของตัวเอง เชื่อมั่นว่าพี่น้องหลายคนเป็นเหมือนนัตตี้เวลาที่เราเจอปัญหาสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรคะ เราจะยกหูโทรหาใครสักคนถูกต้องไหม แต่ในความเป็นจริงสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นค่ะพี่น้อง ในขณะที่เราแหลกสลายนะคะสิ่งหนึ่งที่พระองค์ปรารถนาให้เราทำนั่นคือนำหัวใจที่แหลกสลายนะคะนำมาเข้าเฝ้าพระองค์ พี่น้องหลายท่านนะคะอาจจะบอกว่าเราไม่ชอบอธิษฐานเลยนะคะในห้องนี้มีใครไม่ชอบอธิษฐานไหมคะหรืออธิษฐานไม่เป็นมีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเนาะขอบคุณพระเจ้านะคะแต่นะคะมีหลายคนที่มีความรู้สึกว่าอธิษฐานก่อนกินข้าวก็โชคดีแล้วนะคะก็ถือว่าอธิษฐานนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะคำว่าการอธิษฐานเนี่ยนะคะนั่นหมายถึงการที่เราได้พูดคุยกับพระองค์และมีความสัมพันธ์ลงลึกไปกับพระองค์นะคะในช่วงเวลา แปดเก้า เดือนที่ผ่านมานะคะที่ ช่วงชีวิตของนัตตี้ต้องประสบอะไรมากมายเลยนะคะ งานนะคะที่กำลังจะดีลไว้ซึ่งเป็น partner เซ็นสัญญายาวในบริษัทใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ ในขณะที่เรารอคอยงานนี้มาประมาณ สองปีกว่านะคะ ปกติแล้วงานที่นัตตี้ทำนัตตี้เป็นโค้ชนะคะแล้วก็เป็นนัก motivate แต่เราไม่ได้ทำงานนี้มาประมาณสองปีครึ่งนะคะคือไม่ได้ทำเลย เพื่อไปทำธุรกิจของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะ ความน่ารักของพระเจ้านะคะก็ให้เราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งเพจที่นัตตี้ทำนะคะ เราถูกปิดการมองเห็นในเพจนี้มานานแล้วคือเราไม่ได้เคลื่อนไหวเลยแต่บริษัทนี้เลยค่ะ search ใน Google นะคะแล้วก็ไปเจอนัตตี้ในเพจ แล้วเขาก็ต่อมาเพื่อขอที่จะคุย พอตอนที่เขาขอคุยกับเราปรากฏว่าสิ่งที่เขาต้องการ มัน matching กับเราพอดี มันเลยทำให้เขาตกลงที่จะจ้างวานเราแต่สิ่งที่มันมากไปกว่านั้นนะคะพี่น้องเขาต้องการเซ็นสัญญาให้เราเป็น partner ร่วมกับเขาระยะยาวซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ระดับประเทศถ้าพูดชื่อนี้ทุกคนก็จะอ๋อนะคะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะพี่น้องในช่วงวิกฤตโควิดนะคะงานก็ถูกถอดออกไป อยู่ๆนะคะบริษัทนะคะก็ถอดมา cancel งานนี้ ซึ่งถามว่าช็อกไหมแน่นอนค่ะมันทำให้เรารู้สึกผิดหวังทันที เพราะว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะคะไม่ว่าสิ่งที่เราจะได้รับในการดูแลครอบครัวค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะถูกยกและหายไปงานไม่พอนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ถูกยกออกนะคะ ความเจ็บปวดของทั้งเรื่องงานถูกยกออกไปแล้วนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ก็ถูกยกออกไปแล้วต่อมาเรื่องของครอบครัวอีกก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นะคะก็ทะเลาะกันนะคะบ้านเราทะเลาะกันจน เรียกว่าไม่สามารถกลับมาประกอบได้ วันนั้นนะคะทำอะไรไม่ถูกค่ะมันมันค่อนข้างแหลกสลายนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว เมื่อก่อนนะคะนัตตี้จะเป็นคนเมื่อเกิดปัญหาปั๊บจะโทรหามนุษย์ทันที แต่ครั้งนี้นะคะพระเจ้าก็ได้บอกนัตตี้ในวันที่นัตตี้ก้มหน้าลงแล้วร้องไห้คือ เราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องเราทำได้แค่คุกเข่าแล้วร้องไห้ด้วยใจแหลกสลาย แล้วเสียงหนึ่งนะคะพระองค์ก็บอกว่าให้หยุด แล้วอยู่กับเรา พระองค์ไม่ได้บอกให้เราหยุดร้องไห้นะคะพี่น้องแต่พระองค์บอกว่าในสิ่งที่เรากำลังคิดจะตั้งใจโทรหาใครสักคนพระองค์ให้หยุดก่อนแล้วอยู่กับเรา วันนั้นนะคะมันทำให้นัตตี้รู้สึกว่า มนุษย์มีขีดจำกัดค่ะ เมื่อเราเจ็บปวด มนุษย์ทำได้เพียงแค่รับฟังแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหาในทางที่ถูกต้องกับพระเจ้าหรือเปล่า และนั่นเป็นครั้งแรกนะคะที่นัตตี้เองนะคะก็หยุดแล้วก็อยู่กับพระเจ้าใช้เวลาเก็บตัวกับพระเจ้านานห้าเดือน ช่วงเวลาที่ใช้เวลาเก็บตัวนานกับพระเจ้าห้าเดือนก็ มีจุดที่คิดฆ่าตัวตายหลายรอบมาก เวลาเราฟังเรื่องที่ใครก็ตามบอกว่าเขาต้องการจะฆ่าตัวตายอ่ะเราไม่เก็ตหรอกค่ะถ้าเราไม่ได้มีอารมณ์นั้นหรือเราจะทำจริงๆ แต่เราไม่คิดว่าวินาทีที่ผู้หญิงคนหนึ่งคือนัตตี้เป็นคนรักชีวิตมากนะคะแล้วก็ต่อสู้ฟันฝ่าด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก เราอยู่คนเดียวตั้งแต่สามขวบเราไม่ไม่มีครอบครัวที่อยู่ด้วยฉะนั้นเราจะไม่มีความรู้สึกที่ทำยังไงที่พ่อแม่มาปกป้องเราไม่มี เราสู้ด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิง พี่น้องสามขวบแล้วเขาจะต้องอยู่บนโลกที่เลวร้าย ลำพัง แน่นอนเขาผ่านอะไรมาเยอะมากไม่เคยมีความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย แต่เมื่อช่วงเวลาโควิดที่ผ่านมาในเหตุการณ์ทุกอย่างรอบตัวเรามันแหลกสลายหมดเลยทุกอย่างถูกถอดออกทั้งหมด มันทำให้นัตตี้อยู่ๆก็คิดอยากจะกระโดดคอนโดนะคะกระโดดตึก ฆ่าตัวตาย ในขณะที่หลับตานะคะภาพจินตนาการเราอะกระโดดลงไปแล้ว แล้วเราก็ได้ยินเสียงบอกว่าเข้ามาหาเราเดี๋ยวนี้ นัตตี้ก็ทำได้แค่ร้องไห้ค่ะร้องไห้แล้วก็ถามว่าทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นกับลูกในเมื่อลูกเป็นผู้รับใช้ ลูกสัตย์ซื่อกับพระองค์ไม่เคยทำอะไรผิดกับพระองค์เลยทำไมต้องเกิดขึ้นกับลูกทำไมอนุญาตให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลูก ปกติเวลาเราเข้าใกล้พระเจ้านะคะเราก็จะมักมีความรู้สึกว่าเราไม่ ทะเลาะกับพระเจ้าถูกต้องไหมคะเพราะพระเจ้าคือพระเจ้า ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ไหวแล้วค่ะพี่น้อง มันมันไม่สามารถอยู่ต่อไปได้แล้วเรากรีดร้องเราร่ำไห้เราแหลกสลาย สิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้เจอนะคะพี่น้องรู้ไหมคะว่า มันเป็นภาพที่วันนี้ นัตตี้ไม่เคยลืม นัตตี้หลับตาลงนะคะแล้วภาพที่เห็น เป็นภาพที่อยู่ๆตัวเองเข้าไปใน ลานประหารของพระเยซู ในห้องนี้มีใครดูหนังเรื่อง The Passion of Christ ไหมคะ เราจำได้ใช่ไหมคะที่พระเยซูถูกทหารโรมันฟาดจนทรุดลงไปกับพื้นแล้วกระตุกเนื้อที่หลังพระองค์ออก เราจำภาพนั้นได้ใช่ไหมคะ ในภาพนิมิตของนัตตี้นัตตี้นั่งอยู่ในลานนั้นค่ะพี่น้อง แล้วพระองค์ถูกทหารโรมันฟาดเหมือนในหนังเลยแล้วหนัง ที่หลังของพระองค์ก็กระตุกออกเป็นชิ้นฉีกออกมา ในภาพที่นัตตี้เห็นนัตตี้กรีดร้องแล้วก็บอกว่าพอหยุดสักทีหยุดหยุดทำร้ายพระองค์ได้แล้วหยุดสักทีแล้วก็ร้องไห้ค่ะ แต่ภาพมันต่างจากหนังนิดนึงนะคะในภาพที่นัตตี้เห็นพระองค์ไม่ได้ถูกล่ามโซ่ไว้ที่มือ พระองค์คลานเข้ามา เพราะพระองค์ยืนไม่ได้แล้วค่ะ พระองค์คลานเข้ามาหานัตตี้ แล้วพระองค์ก็เอาตัวพระองค์ ป้องนัตตี้ไว้ แล้วนัตตี้ก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าพอได้แล้วพอได้แล้วแล้วพระองค์ก็ช้อนหน้านัตตี้ขึ้นมา ให้นัตตี้จ้องในตาพระองค์ แล้วพระองค์ก็บอกว่าเราจะไม่ให้เจ้าเป็นอะไร เราจะตายเพื่อเจ้าเอง เรารักเจ้ามากรู้ไหม ได้โปรดอย่าไปจากเรานี่คือคำที่พระองค์บอก ภาพของนัตตี้อยู่ในแววตาพระองค์ค่ะพี่น้อง แล้วนัตตี้ได้แต่ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่ไม่พอได้แล้วพอได้แล้วแล้วทหารโรมันก็พยายามที่จะกระชากพระองค์ไปแล้วก็ฟาดพระองค์อีกครั้งหนึ่ง มันทำให้นัตตี้รู้ว่าทุกอย่างที่นัตตี้กอดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัว พระองค์บอกว่าให้ยกให้พระองค์ได้ไหม มอบให้เราได้ไหม วันนี้ค่ะพี่น้องนัตตี้แชร์คำพยานนี้เพื่อจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่า ในระหว่างที่เรากำลังเห็นบางอย่างสำคัญกว่าพระองค์ พระองค์กลับแลกชีวิตเพื่อที่จะมีเรา ในขณะที่เรายังสนใจโลกภายนอกติดมือถือ ติดคนรักติดแฟนติดงาน บ้าที่จะหาเงิน มีอีกหนึ่งชีวิต ที่ยอมหมดลมหายใจเพื่อเรา เราไม่สามารถรู้หรอกค่ะว่าพระองค์เจ็บปวดแค่ไหนบนกางเขนนั่น แค่เราตัดเล็บ แล้วพลาดไปโดนเนื้อเลือดออกเรายังทนไม่ไหวเลยแต่พระองค์ถูกตรึงที่กางเขน ภาพนั้นนัตตี้ไม่เคยลืมในวันที่พระองค์บอกว่าเราจะปกป้องเจ้า วันนี้นัตตี้อยากบอกพี่น้องทุกคนว่า พระองค์ก็ปกป้องพี่น้องทุกคนเช่นกันค่ะ พระองค์รักเรามากแม้ทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์จะเดินเข้ามาสวมกอดเราไว้ แม้ไม่มีใครเห็นคุณค่าพี่น้องเลย แต่นัตตี้อยากบอกพี่น้องนะคะว่าผู้ที่เห็นคุณค่าพี่น้องมากที่สุด ก็คือพระองค์ นัตตี้เชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่หัวใจของเรากำลังเรียกร้องบางอย่าง เรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้องให้คนหันมารักทำทุกอย่างให้เราเห็นมีคนเห็นคุณค่าในสายตาเรา แต่เชื่อไหมคะว่าวันนี้แม้พี่น้องไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีผู้หนึ่งยอมที่จะหมดลมหายใจเพื่อเราค่ะ เราปรบมือให้พระเจ้าดีไหมคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะในวันนี้จากเหตุการณ์นั้น เวลาผ่านมาแปดเดือนพระองค์ทรงทำให้นาตี้ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และโยนทิ้งความเจ็บปวดต่างๆแม้ความรู้สึกที่อยากจะฆ่าตัวตาย และมอบให้กับพระองค์เรารู้แล้วว่าท้ายที่สุดแล้วเรามีคุณค่าที่สุดค่ะพี่น้อง เรามีคุณค่า กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ